เอา
ก็ยอม เอาหัวเต็มเอา
เอากูก่อนเลยเวน
หมูวันหมูวันหมูแรงหมูแรง
มืดไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮียกับตาย
ก่อนดิ
ตายหนึ่ง
แตก ออมชื่อฟ้า
เออเอาดีดิ เฮ้ยมันลงมาเติมออม เจ็บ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  แตก
แตกหนึ่ง
แตก
แตกหนึ่ง
นี่ออมตรงนี้
ออมเจ็บบอกเล่นด้วย
ไม่เราแบบไม่รับใครศึก
User joined your channel. User left your channel.
เราค่อยศึก มือเก่าไม่ถึกจัดอะ
จุกมันจุกตัวละครมันดี
ใช้ตัวละครอะไรอะ
แตก
แต่เออใช้เอ้ยมันใช้ตัวละครเติมนี่หว่า ในหมูเซตหนึ่งว่ะ กูได้ยินเสียงพูดแถวๆเนี้ย
ต้นยิงอยู่เว้นตกใจหมดปอมหน้ากูปอม
อยู่ไหน เซตอะไร
ตอบปืนหมู
อุ้ยเหี้ย
ปอมสองตัว
เฮ้ย
ปอมกูหลุด
กูโดนเหี้ยอะไรไม่รู้เอ้ยไอออม
หลุด
เป็นเหี้ยหลุด ไอออม
ไปเพื่อน ค้างไอ้เหี้ยค้างไม่หลุด
เออกูมาละกูมาละ
ตัดเซตแตกว่ะ รอกูแคมไว้ละแคมไว้ละ
เอ้าแล้วของไปไหนอะ อุ้ยเหี้ยหมูเต็มเลย กูเดียวกูไหวบอกเลย กูใส่ได้หมดจบมา กูโดนหมูรุมแล้ว ไอ้หนึ่ง อุ้ยเหี้ยอยู่ของไม่ได้เลยนะ
ปอมเดี๋ยวรับตีนะ
ไอ้หนึ่ง หมูได้หนึ่ง มันหนีแล้วมันหนีแล้ว ไอ้หนึ่ง งอม มันหนีกูแล้วมันหนีกูมันหนีมันหนีมันหนีมันไม่กล้าบวก
ปอมรับตี
เดี๋ยวแฟนเก่าเหรอ
เออ อะ
เฮ้ยเยอะ
เอาหันสวนตัวหลัง
แตก
แตกสวย
อุ้ยเฮียมือใหม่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 หูแม่งเปิดกูเปิดแบบอลังการ
ปอมมือใหม่ปอมหัวกากหัวกาก
เฮียมือใหม่โคตรเจ็บ
เอามือใหม่เลยหัวกาก เก็บปอมสวยแตกหนึ่งปอม
แตกหนึ่ง สวยสวย
อุ้ยกูจะแตกไอ้เหี้ยปืนแบบโคตรแรง
แตกหนึ่ง ที่มือใหม่แรงจริงมือใหม่แรงมือใหม่แรงมาก
หันสวนมึงหันสวนมึงหันสวน แตกแตกแตก
มือใหม่ยังไม่แตกมือใหม่หัวเอ้ยมือใหม่ เจ็บเจ็บมือใหม่เจ็บ ตัวละครเช่ามือใหม่ตัวละครเช่า
มาดิ
วัดได้นะวัดได้นะ
ไปมือใหม่หัว5 เมตรไอ้เหี้ย
ไอ้ที่เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเฮีย
มือใหม่มือใหม่มือใหม่มืดมือใหม่มืดมือใหม่มืดตึ๊บ
อู้มืด แตก
มือใหม่แตกมือใหม่แตก
กูได้ปืน
ปอมปอมปอม ปืนเก่าก่อนปอม
นะ โอเค
ตกไอ้เหี้ยมือใหม่ลงเต็มเลย
อุ้ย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 
ปอมสวน
แตก
แตกแตกหนึ่ง แดงแดงเอาแดงเอาแดงนะอุ้ยอุ้ยปอมปอมหลายทางเกิน
เข้าตึกไหม
ไปแตกหนึ่งปอม นัวเนียเลยนัวเนียเลยตรงนี้เลย เอาหน้ากูก่อนเอาหน้ากูก่อนไหม ตรงมึงใช่ไหมกูได้ช่วยปอมปอมเก็บตัวเก็บของนี้ แตกหนึ่งปอม แตกหนึ่งปอม
แตก หมูแตก
เอามือแดงมาปอม เอามือแดงมาปอมช่วยหน่อย เอาหมูก่อนเอาหมูก่อนเออสวยปอม
แตก หุยเฮีย ตึงจัดเอ้ยมือแดงไปนู่น หุยเฮียแม่งไม่ตาย แตกหนึ่งเอาเร็วๆมือแดงมือแดงไล่มือแดงก่อน
ไง
อ๋อมันจะดีหรือเปล่าวะ ขึ้นตึกขึ้นบ้านของฉันเหรอ
มันอยู่ข้างล่างมานี่กำลังวิ่งมานี่
เออไล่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 
แตกแตกแตกปืนแดงแตก
สวยสวยสวย ดีได้ดีได้ดีได้ดิ หาที่ดีระบาออมมาเดี๋ยวมันจะลงมาเติม นี่นี่นี่เลยออม ก็มันลงมาเติมแน่ไอ้เหี้ย
ใช่ปะ เก็บดิสมึงเก็บดิสดีกว่าป๊อมมึงเก็บดิสดีกว่า
ดีพอกันเลยดีพอกันเลยไปเร็วเร็ว
ป๊อมเก็บดิสป๊อม
กูดีเก็บดีแล้วกูดีแล้วดีเลยดีเลยออมดีเลย หัวโป สามสองไอ้กายมาเดี๋ยวต่อลูกดอกคนฟังกูเหรอ
กูแตก
โอเคนะครับก็จบไปแล้วล่ะครับ
Microphone muted.
ไอ้กูไม่แตกไอ้เหี้ยกูไม่แตก
ฝากกดไลค์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
กูทุกเม็ดแต่กูไม่แตกไอ้ป๊อม
พูดผิดเลยอ่ะหมื่นแตกทั้งคลิปนะครับวันนี้ไปละ